สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับออยอีกแล้วนะคะ วันนี้ออยจะมาออกกำลังกายลดหน้าท้องส่วนล่างนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปออยก็รบกวนขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามตามนี้ด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้ออยทำคลิปออกกำลังกายนะคะ ลดหน้าท้องส่วนบนใช่ไหมคะ พอมาคลิปนี้ออยจะมาลดหน้าท้องส่วนล่าง นี่เป็นวิธีง่ายๆที่ออยลองทำด้วยตัวเองแล้วมันเห็นผลอย่างชัดเจนนะคะ ก่อนอื่นออยต้องมาถามเพื่อนๆว่าเคยเป็นเหมือนออยบ้างไหมคะว่าออกกำลังกายแทบตายวิ่งเหนื่อยมาก แต่ว่าหน้าท้องเราไม่ลดสักที เหตุผลที่หน้าท้องของเราไม่ลดนะคะ ก็เพราะว่าคือออยอยากจะถามสาวๆหลายๆคนก่อนว่าเคยมีปัญหานี้กับออยไหมคือคำถามคือว่าออกกำลังกายแทบตายแต่ทำไมพุงของเรายังไม่ลดนะคะ คือวิ่งแบบเหนื่อยมากหลายกิโลมาก แต่ทำไมพุงมันยังกองอยู่ที่เดิมนะคะ แล้วบางคนก็อาจจะเกิดอาการท้อเพราะว่าฉันออกกำลังกายฉันเหนื่อยนะ แต่ทำไมหุ่นฉันถึงไม่ลดสักทีใช่ไหมคะ คือเหตุผลที่พุงของเราไม่ลดสักทีนั้น เหตุผลที่พุงของเราไม่ลดสักทีนั้นก็เพราะว่าการที่เรารับประทานพวกแฮมเบอร์เกอร์ พวกน้ำตาล พวกเค้ก พวกเฟรนช์ฟรายหรือว่าจะเป็นหมูสามชั้นนะคะ ซึ่งถามว่าเรารับประทานได้ไหม แต่ว่าการที่เรารับประทานบางคนอาจจะรับประทานในปริมาณที่มากเกินไปแล้วก็ส่งผลทำให้ร่างกายของเราไม่สามารถนำพาไขมันที่เรากินเข้าไปเนี่ย คือมันเอาไปเป็นพลังงานไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ร่างกายของเราจะเอาไขมันจากที่เรากินไปไปใช้เป็นพลังงานในกิจกรรมในแต่ละวัน แต่ถ้าวันไหนที่เรากินเยอะ แล้วคราวนี้ ไขมันเอาไปใช้ไม่หมด ร่างกายเอาไขมันของเราไปใช้ไม่หมด มันจึงเกิดปัญหา ไขมันมากองอยู่ตรงนี้นะคะ ไขมันจะมากองอยู่ตรงนี้สะสมไว้นั่นก็คือว่าเราร่างกายของเราไม่สามารถนำพาไขมันตรงนี้ไปใช้งานได้หรือไม่สามารถ burn ได้ทั้งหมดนั่นเอง สิ่งที่จะช่วยให้เรา burn ไขมันส่วนนั้นออกนะคะ นั่นก็คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเฉพาะส่วนเฉพาะที่นะคะ เพื่อจะได้เอาไขมันนั้นออกไปจากร่างกายของเรานะคะ โอเคค่ะ งั้นไปดูวิธีออกกำลังกายหน้าท้องส่วนล่างกันเลยว่าทำกันยังไงนะคะ ออยบอกเลยว่าง่ายๆ แค่ทำตามแบบออยค่ะ ท่าที่3นะคะ ท่าที่3อันนี้ออยเกิน15แล้วนะคะออยจะพูดให้ฟังว่าเนี่ยขณะที่เราทำแบบนี้มันทำให้เราเกร็งหน้าท้องตรงนี้การที่เราเกร็งหน้าท้องมันจะทำให้ไขมันของเรา burn นะคะ ท่านี้นะถ้าเป็นไปได้ทำให้ได้เยอะมากที่สุดไม่จำเป็นต้อง15เพราะท่านี้มันสามารถ burn หน้าท้องตรงนี้ได้เยี่ยมมาก ท่าที่4นะคะท่าที่4มันเป็นท่าที่เราเกร็งกล้ามท้องมันจะให้เราได้กล้ามท้องส่วนข้างนี้ด้วยนะคะ นี่ พยายามบิดให้ได้เยอะมากที่สุด เพราะการที่เราบิด ให้ได้เยอะมากที่สุดมันเป็นการกระตุ้น กล้ามเนื้อของเรา ท่าทุกท่า ถ้าเป็นไปได้ให้ได้มากกว่า15ครั้งมากกว่า15ครั้งมันจะทำให้คุณเห็นผลได้เร็วมาก ท่าต่อไปค่ะออยชอบท่านี้มากเพราะว่าการที่เราทำแบบนี้แล้วแบบนี้ขึ้นมาคือคุณดูกล้ามท้องกล้ามท้องของเรากำลังออกกำลังกายอยู่กล้ามท้องของเรากำลังเคลื่อนไหวอยู่นะคะมันเป็นการ burn ไขมันตรงนี้ได้ดีมากท่านี้ ถ้าเป็นไปได้ ทุกท่าออยบอกเลยว่า ให้เกิน15ครั้งจะดีที่สุดและได้ผลเร็วค่ะ ไม่จำเป็นต้องเร็วนะคะ นะ ซูมดูที่หน้าท้องได้เลยว่าเนี่ย หน้าท้องของเรามันกำลังเบิร์นอยู่ ใครอยากได้ หน้าท้องให้เรียบแบนนะคะ นี่ก็เป็นวิธีออกกำลังกาย 5 ท่าที่ใช้ลด หน้าท้องส่วนล่างนะคะนี่เป็น 5 ท่าที่ออยออกกำลังกายเป็นประจำแล้วทำให้ หน้าท้องส่วนล่างของเราเล็กลงนะคะคือมันมีกางเกงยีนบางตัวที่แบบเราใส่ไม่ได้แล้วแต่ไม่ได้อะเราต้องบังคับตัวเองว่าคือฉันจะไม่เปลี่ยนไซส์ฉันจะไม่เปลี่ยนไซส์หลังจากที่ออยออกกำลังกายด้วยท่าทั้งหมดนี้มันก็ทำให้ออยสามารถรูดซิปกางเกงยีนขึ้นนะคะโอเคค่ะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปลดหน้าท้องส่วนบนเดี๋ยวออยจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะไปดูกันได้เลยขอย้ำนะคะถ้าออกกำลังกายขอย้ำว่าออกกำลังกายให้ได้ผลมากที่สุดนั่นคือคุณต้องออกกำลังกายมากกว่า 15 ครั้งใน 1 เซตแต่ละท่าให้ได้เยอะมากที่สุด ออยออก 15 ครั้งเพราะว่ากลัวเพื่อนๆที่เริ่มต้นทำใหม่ๆแล้วปวดตัว